ครับเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางการบัดกรีนะครับ บัดกรีในงานต่อลายนะครับ ผมใช้ในอนาคตเผื่อเจองานต่อลายนะครับโอเคเริ่มแรกเลยนะครับ จะปลดรหัส เอ สาม เอส ก็ต้องต่อลวดนะครับตรงนี้ผมจะแนะนำให้ เอ่อ เราก็ต้องมีลวดต่อลายนะครับ ตัวนี้ครับ ลวดลวดที่ใช้ในการต่อออกมาจากหัว R นะครับ จะเป็นขนาด ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเป็น ถ้าเป็นเล็กกว่านี้มันจะบัดกรีค่อนข้างยากนะครับ ถ้าใช้ในงานต่อลาย ต่อลายงาน ไอ เอส พี จะใช้เบอร์นี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราก็ตัดขนาดลวดให้มันขนาดประมาณครึ่งนิ้วชี้ของเราพอนะครับ เพื่อถามว่าทำไมถึงต้องครึ่งนิ้วชี้ใช่ปะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินนะครับ เวลาเราเอาไปต่อกับกองแฟลช โปรแกรมต่างๆ มันจะได้เจอง่ายนะครับ เวลาเราไปจำในงาน ไอ เอส พี นะครับ ถ้า <coughs> ถ้ายาวเกินไปมันจะไม่ค่อยเจอนะครับ เอาประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ผมตัดไว้รอแล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับ ต่อมานะครับให้เราขูดลวดนะครับ ผมขูดปลายลวดนะครับ ให้มันมีตะกั่วติดอยู่วิธีขูดก็ประมาณนี้เลย เป็นวิธีขูดนะครับ ให้เราเอาลวดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาปัดปาด นะครับ เอาหัวแรงร้อนๆนะครับ ปาดเลยไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะ ใช้หัวแรงนะครับ แล้วมันจะลอกนะครับ มันจะเป็นฉนวนหุ้มอยู่กันช็อตนะครับ ปลายลวดพวกนี้ถ้าไม่ขูดมันจะต่อติดยากนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคนิดนึงนะครับ ขูดไปครับ โอเคครับ ขูดให้ได้ประมาณนี้นะครับ ให้มันมีเงาๆหน่อยครับ ถ้าให้ดีก็เอาตะกั่วแต้มไปมันจะง่ายนะ ตะกั่วใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ที่ปลายลวด แล้วไม่ต้อง แล้วมันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมเอาตะกั่วใส่ที่ปลายลวดไว้เลย ไม่เอาติดกับปลาย ไม่เอาติดกับปลายหัวแหลง ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ไปที่บอร์ดตรงที่เราจะบัดกรีชิ้นงานนะครับ อ่า ผมให้ดูใกล้ๆ ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ น้ำยาประสาน อ่ะ ตรงนี้นะครับ เช่นผมจะต่อตรงนี้ มาตรงที่ไฟสะท้อนพอดีเลย อ่ะ โอเค ปิดไฟก็ได้ อ่าโอเคครับ เช่นผมจะต่อที่หัวนี้นะครับ หัว หัว อาร์ ตัวนี้ เราก็ต้อง ใส่น้ำยาประสานลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับนิดนึงมันจะเป็นขนาดนี้นะครับน้ำยาประสาน เบอร์ห้าห้าเก้าแล้วครับ ประมาณหลอดละร้อยครับตัวนี้ใช้ในงานบัดกรีอิเล็กทรอนิกส์มือถือครับ ต่อมาครับเอาลวดที่เราขูดทั้งปลายนะครับ จ่อไว้เลยครับจ่อไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วค่อยเอาหัวแรงแต้มลงไปนะครับค่อยๆปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับ อย่าแช่นานนะครับอ่ะประมาณนี้ก็อยู่แล้วครับ สัก สองวิยกสองวิยกนะครับประมาณนี้อยู่แล้วเราก็เอามือนะครับ ลองลูบๆปลายลวดดูนะครับว่ามันจะไม่ติดมือกับเรามานะครับประมาณนี้ อย่างนี้ครับมาอีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็เหมือนกันครับผมจะต่อเข้าที่หัวนี้เราก็ใส่น้ำยาลงไปครับ น้ำยาประสานอันนี้มันต้องใส่นะท่านผู้ชมถามว่าไม่ใส่ติดไหมติดครับผมแต่ว่ามันตะกั่วมันจะแข็งนะครับ มันจะบัดกรีค่อนข้างติดยากสำหรับมือใหม่แต่ผมแนะนำก็ ให้เราหยอดลงสักนิดครับ เอาลวดมาเจาะไว้เหมือนเดิมครับ เจาะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ หัวแรงนะครับแต้มเข้าไป อันนี้ก็อยู่แล้วนะแต่ใครจะเติมตะกั่วก็ได้แต่ผมไม่เติมหรอกครับประมาณนี้ นี่ครับแค่นี้ก็อยู่ละ เห็นหรือเปล่ากล้อง นี่นะครับอยู่แล้วต่อมานะครับถ้าจุดไหนมันเป็นให้ขูด เช่นจุดนี้จุดนี้มันต้องขูดนะมันต้องขูดตาไก่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะต่อเข้าจุดนี้นะไม่ใช่ตัวสีทองตัวนี้จุดนี้นะครับ เราจะต้องขูด ขูด พี ซี บี เลยนะครับใช้หัวแรงความร้อนในการขูดก็ผมจะไม่ปรับนะผมจะใช้ความร้อนในการ บางท่านเขาใช้คัตเตอร์นะครับบางท่านใช้คัตเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้แต่ผมว่าหัวแรงง่ายรวดเร็วดีนะครับปาดปาดให้มันเงาๆหน่อยก็ได้เลยนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันจะเจอสีทองทองเห็นไหมครับ อ่ามันจะเจอทองทองขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือลายที่เราจะจำ ประมาณนี้ครับเราก็ใส่น้ำยาลงไป ล้างก็ได้นะท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมล้างก่อนนะอันนี้ผมมันแบบ ด่วนนะครับสายด่วน โอเค ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ทีนี้ครับ เอาลวดต่อลายของเรามา ที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมให้ครบทั้งสี่เส้นหรือหกเส้นนะครับ แล้วแต่ที่ แล้วแต่ที่ที่เราจะทำ มีตะกั่วไหม ลวดเส้นนี้มีตะกั่วไหม โอเค มีอยู่นิดนึงครับ นี่มันจะมีตะกั่วติดอยู่ที่ปลายลวดนะครับ สังเกตดู ดีครับ เอาถูๆลงไปให้ตะกั่วมันติดกับตัวแผ่นทองทองก่อนนะครับ ตรงนี้สามารถแช่หัวแรงได้นานพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันไม่มี R หรือ L ใกล้ๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบนานนานมากนะครับ เอาพอประมาณ ถ้ามันไม่ติดอย่างนี้นะครับ น้ำยาประสานเรามันใส่น้อยเกินนะครับ เอาไปปาดๆตรงนี้มาหน่อย นี่ครับ ติดแล้ว แน่นเลยนะครับ ทีนี้ นะครับ แน่นเลย บัดกีดูอีกรอบนะครับ ปาดออกปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ เอาไปจ่อไว้นะครับ ทำให้ ทำให้ตะกั่วมันมีติดที่ตรงทองแดงอยู่นะครับ มันจะติดง่าย อันนี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ย มาเนี่ยครับ เสร็จนะครับผมสำหรับการต่อลาย มันก็ไม่เชิงต่อลายนะ มันเป็นแค่ลวดต่อ ไอ เอส พี นะครับ แต่ถ้าต่อลายจริงๆมันต้องแบบ มันต้องเป็นการต่อใต้เม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่แบบนี้เขาก็เรียก เรียกต่อลายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อลาย ไอ เอส พี แบบนี้เขาเรียกกัน ปิดไฟได้ไหม ทุกคนจะได้เห็น โอเค ปิดไฟประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราเวลาเราต่อเสร็จเราต้องเอามือมาลองจับดึงดึงดูนะครับ ไม่ให้ลวดมันติดกับมือเรา เพื่อเช็คความแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้ นี่แข็งแรงใช้ได้เลย มาครับ ทำขากาวกาวแล้วก็บัดกีลงในซิงค์เลยครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ มันจะได้ปาดตะกั่วง่ายๆนะครับ นี่ คลิปนี้กี่นาที แปดนาที จำลวดก็นานอยู่นะ แปดนาที โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะ ให้มันมีเงาๆหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ หัวแรงที่ใช้ในการจำก็เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวจำลวดเส้นนี้เสร็จก่อน ลวด ลวดหมด ยืมลวด ยืมลวดจากบอร์ดนี้ก่อน มีไหม เช่นนี้ก็ได้ ไอ้ตัวนี้บัดกีง่ายนะครับ เขียนไปเลย แค่นี้ครับอยู่แล้ว ทีนี้ครับหัวแรงที่ใช้ในการจัมก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็น เจ บี ซี ก็ได้หรือ ที สิบสอง ก็ได้ ต้องเป็นปลายแหลมๆหน่อยนะครับ เอาแบบ ใช่ครับ อ่า ที่หัวแรง ที สิบสอง คือมันเป็นปลายฮาโกะนะครับ แต่ตัวนี้ เจ บี ซี ก็ดีเหมือนกันครับ เจ บี ซี มันจะเล็กกว่า ใช้งานง่าย นะครับ อุปกรณ์ในการจัมก็จะมีลวดนะครับ ลวดต่อลาย หัวแรง แล้วก็น้ำยาประสานแค่นี้เองครับ ตามนะครับ ต่อมาครับ เราก็จะเอาไปต่อ ลงในงาน ไอ เอส พี นะครับ โอเคครับ มาครับผม เราก็มาต่อกันนะครับ เอ่อ ผมมันก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทำอยู่หลายตัวนะครับ ทีนี้เราก็เอามาเสียบครับ ตัวนี้ฝั่ง ดี ศูนย์ นะ ต้องหาที่เสียบก่อน ตัวนี้ ดี ศูนย์ เจอแน่นอนครับ กล้องเห็นไหมประมาณนี้ครับ เราพยายามต่อแน่นๆแน่นๆหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่หลุด เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ให้บอร์ดมันลอยนิดนึงนะครับ อ่ะ มาดูที่หน้าคอมครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดโปรแกรม ยู เอ็ม ที ลงก่อน เจอไหม เจอนะครับ ถ้ามาตรงนี้ เจอเหรอ ถ้าไม่เจอเราก็เล่นไฟหน่อยครับ อ่า มันแจ้งว่า ซี เอ็ม ดี อ่ะ เราจำ ซี เอ็ม ดี ไม่ดี เดี๋ยว ก่อนที่จะไปแก้ลวดนะครับ ลองเล่นไฟดูก่อน ก็มีทริคนะครับ ในการเล่นไฟ เราก็ดูดสัญญาณไว้ก่อนเลยครับ ด่านแรก อันนี้คือการจำแบบมักง่ายนะครับ มันเลยไม่ค่อย ตามจริงอะต้อง <laughs> ต้องอันนี้มาลองดีๆนะท่านผู้ชมนี่ผมมักง่ายมัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ถ้ามักง่ายมันจะเจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่ถ้าเจอแล้วมันก็เจอเจอตลอดครับ เยอะไป เราก็รีดเลยครับ มีแค่นี้ โอเคครับ ผมก็จะปิดวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับ อ๋อ เป็นบั๊กของโปรแกรมอีกแล้ว รีดมาได้แค่ อี เอฟ เอส ขนาด ยี่สิบ ทิก รีดต่อครับ